เอาละครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพาท่านผู้ชมทุกท่านนะมาทำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ อันนี้จะเป็นขวดที่ผมทำไว้นะครับ ก่อนจะเริ่มนะครับ ก็ให้ไปเตรียมแหล่งน้ำมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจากบ่อปลาหรือแหล่งธรรมชาตินะครับ น้ำมีส่วนสำคัญนะครับในการทำน้ำจุลินทรีย์ ส่วนผสมนะครับก็จะมีไข่หนึ่งฟอง ผงชูรสหนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็กะปิครึ่งช้อน ตอกไข่ลงไปผสมให้เข้ากันนะครับ ตีไข่แดงไข่ขาว และส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ขอเกริ่นก่อนนะครับว่าก่อนจะทำน้ำจุลินทรีย์นะครับ แหล่งน้ำนั้นสำคัญนะเพราะว่าแหล่งน้ำแต่ละที่เนี่ยมันอาจจะมีเชื้อจุลินทรีย์หรือไม่มีนะฮะก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้แหล่งน้ำจากธรรมชาติหรือบ่อปลานะครับ ซึ่งจะเห็นผลได้ชัดเจน ขั้นต่อไปนะฮะเราก็จะใช้ช้อนโต๊ะนะฮะหนึ่งช้อนโต๊ะในขวดน้ำหนึ่งลิตรนะครับ ต่อน้ำหนึ่งลิตร ก็ใส่ไปแบบนี้นะฮะ แต่ในคลิปนี้ผมจะแหวกแนวนิดนึงนะครับ ผมจะอัด อาหารให้มันประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ เนื่องจากผมหาขวดไม่ได้นะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็มีประโยชน์ต่อพืชนะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะฮะที่พบได้ทั่วไปตามธรรมชาติในดินและในน้ำนะครับ ซึ่งมันจะทำหน้าที่กำจัดของเสียก๊าซและสารพิษต่างๆนั่นเอง คุณสมบัติของมันก็จะช่วยปรับปรุงดินนะครับ ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะฮะรวมทั้งการปลดปล่อยสารอาหารเมื่อพืชดูดซึมไปใช้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ช่วยทำให้ดินร่วนซุยนะฮะ เพิ่มช่องว่างในดิน ทำให้รากพืชได้รับอากาศและการช้อนหาอาหาร ช่วยตรึงไนโตรเจนจากอากาศสู่ลงพื้นดินนะครับ ในคลิปนี้นะผมก็จะใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์ของผมนะฮะผสมเข้าไปนะครับนิดนึง เพื่อเป็นการขยายและก็เป็นการใช้งานแบบเร่งด่วนนะฮะ ระยะเวลาก็ไม่เกิน สิบถึงสิบห้า วันนะครับผมสำหรับวิธีนี้ ส่วนสำหรับวิธีไม่มีหัวเชื้อนะก็อาจจะใช้เวลาเป็นเดือนหรือสองเดือน หรืออาจจะติดหรือไม่ติดก็ขึ้นอยู่กับแหล่งน้ำนะครับ แหล่งน้ำ นั้นๆอาจจะมีเชื้อจุลินทรีย์หรือไม่มีนะฮะ หลังจากที่เราผสมกันเรียบร้อยนะก็ให้เขย่านะครับ แล้วก็ไปตากแดดไว้นะฮะ ตากแดด แล้วก็ทุกๆสองวันนะก็ให้คลายฝานะครับ คลายแก๊สมันออกนะครับผม แล้วก็เขย่า ก็ให้ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าน้ำในขวดนะครับ จนกว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้ผมทำตั้งแต่วันที่ สามสิบ เดือนหก ปีหกแปดนะครับ อ่า ทำไว้สามขวดนะฮะ ก็มารอลุ้นในคลิปหน้ากันครับผม การใช้น้ำจุลินทรีย์สำหรับพืชผัก ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สำหรับทางดิน สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สำหรับตู้ปลา หนึ่งถึงสอง ซีซี สำหรับบ่อปลาใช้ สิบ ลิตร ต่อบ่อน้ำขนาดกลางทุกสัปดาห์